สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับมีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศวันนี้จัดไปอย่าให้เสียเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับเป็นรอบแปดคนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์หรือปอเชิดพงศ์หรือเจ้าแม่พวงทองนะครับก็วันนี้เจอทางด้านคู่ปรับเก่าขุนศึกสอเดชพันธ์หรือสุรศรีมวยไทยนักชกจากจังหวัดสงขลาดาวิแบตสงขลานะครับวันนี้สงขลาเจอกันนะครับ เดชภาคินนี่เคยชนะขุนศึกสอเดชพันธ์มาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิดนะครับวันนี้เจอกันใหม่ครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ครับส่วนทางด้านขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดไป สองจุดสอง ครับน้ำหนักมาเยอะนะครับเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าพอสมควรครับ สองจุดสอง ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์กันบ้างนะครับก็ชนะน็อกก้องนภาเล็กศิษย์ก้องนภาเมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดสงขลา ก็ ในยกที่สามนะครับแล้วก็มาชนะคะแนน มาชนะแตกครับไม่ชนะคะแนนชนะแตกเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ วิกหมอชิดนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับมาชนะคะแนนขุนศึกสอเดชพันธ์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลัง ของทางด้านเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านขุนศึกสอเดชพันธ์หรือสุรศรีมวยไทยกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนกับเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรเมื่อที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิด แล้วก็ชนะน็อกช่างทองเอ็มยูเดนในยกที่สามเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรชัยเมื่อที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านขุนศึกสอเดชพันธ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในรายการซึ่งเป็น รอบแปดคนสุดท้ายครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรครับวันนี้ได้ใหญ่ได้ยาวนะครับเคยชนะมาแล้วรู้เกมรู้แก้วครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงเสียบชัดเจนครับเข้าตากรรมการวันนี้ต้องเดินให้ไวไปให้ถึงไปให้เร็วเดินถึงตัวขวาคอตีเข่าแล้วก็ปั้มตีครับน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูกันคู่ที่สองในรายการต่อเลยครับเป็นรอบแปดคนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดอีกเช่นเคยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์หรือเพชรอัยลาหรือสสปกรณ์หรือเกียรติแสนสุขนะครับวันนี้เจอกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือเพชรศิริหรือวุฒิชัยจากโก้ วี ไอ พี ครับวันนี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้า จุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์กันบ้างนะครับฟอร์มหลังนี่ก็สดเหลือร้ายนะครับสดเหลือเกินสดจากขั้วสดจากเต้าเลยนะครับก็ชนะน็อกเพชรทองขวัญกอซอยตันเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในวิธีวิกหมอชิดในยกที่สี่นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือเมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนขุนศึกสอเดชพันธ์เมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือปอเพชรศิริหรือวุฒิชัยจากโก้ วี ไอ พี กันบ้างนะครับฟอร์มหลังนี่ก็สดเหมือนกันครับชนะคะแนนเพิงพระการสอสละชีพเมื่อที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรมงคล สวนหลวงรถยกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับแม่ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่เลยทีเดียวครับสูงยาวด้วยกันครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมก็ยังมองว่า ความดุดันความทรหดอยู่ที่ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับคู่ที่สองในรายการวันนี้ผมบอกที่ทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นเข่าในอาชีพแล้วก็แทงเจ็บแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับไม่มีเกียร์ถอยมีแต่เกียร์เดินหน้าครับวันนี้เขาน่าจะคว้าตั๋วเข้ารอบแปดคนสุดท้ายได้นะครับผมมองว่าเข้ารอบสี่คนสุดท้ายผมมองว่าวันนี้ น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับจัดไปให้เสียแล้วก็มาดูคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์หรือเพชรช่างปีหรือสิทธิ์ช่างปีหรือสิทธิ์เจรถนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วันนี้เจอทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์หรือสอเทียนโพนักนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่ามาซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัยของเสี่ยตู่นะครับมวยคู่นี้ถือว่าได้เสียถึงเงินแน่นอนครับ วันนี้นะครับเมื่อเช้านี้ต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ลดไปจุดแปดส่วนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ลดไปจุดสองครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับเพชรแสนแสบวิรพลบ้านมวยไทยเมื่อที่สองตุลาคมสองพันสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ชนะน็อกมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มในยกที่สี่เมื่อที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์นะครับสดเหลือเกินครับแล้วไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนให้กับมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์เมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนให้กับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันสี่ที่วิกหมอชิด แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกับแลมบองรีซอร์การค้าเมื่อที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแต่ถ้าว่าวันนี้ผมมองว่าเขาจะมาแจ้งเกิดนะครับคู่ที่สามในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับเป็นรองก็ต้องรองเป็นต่อก็ต้องต่อครับ ครับมวยตัวนี้เป็นมวยเข่าในอาชีพนะครับ เข่าในยัดไส้สวยงาม แล้วก็ดีกรีก็เป็นแชมป์มวยรอบ ที โอ เอ ปูนกาวดีของฮีโร่ แล้วก็เป็นมวยขวาสาดแข้งแทงเข่าอาวุธครบเครื่องครับ ผมมองว่าวันนี้น้องเขาจะมาแจ้งเกิดนะครับ คู่ที่สามในรายการวันนี้ผมออกที่ทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เกิดแน่นอนครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ตามไปเลยครับ มาถึงคู่เอกในรายการนะครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีของคมเพชรโชติบางแสนหรือสิทธิสารวัตรเสือ หรือกออดิศรหรือสอสิทธิพรนะครับ นักชกจากจังหวัดนครราชสีมาหรือเมืองโคราชนั่นเองนะครับ โดยมีผู้ท้าชิงอย่างสมิงดำชออจรบุญหรือไมอามี่คอนโดบางปูหรือศรีบุญเรืองรุ่งโรจน์นะครับ มวยจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เจอกับมวยโคราช ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าวันนี้จะสามารถเอาเข็มขัดกลับบ้านได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านคมเพชรโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านสมิงดำชอจรบุญครับก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่าพิกัดพอดีนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านคมเพชรโชติบางแสน หรือสิทธิสารวัตรเสือกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนกับเพชรเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิด แล้วก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิด แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับ แพ้คะแนนกับรณชัยต่อรามอินทาเมื่อที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านคมเพชรโชติบางแสนหรือสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสมิงดำชอจรบุญกันบ้างนะครับ ก็นักชกจากหนองบัวลำพูนะครับ ก็ฟอร์มสดเหลือจริงเหลือร้ายครับ ก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิด แล้วก็ชนะคะแนนรณชัยต่อรามินทาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิด แล้วก็ชนะคะแนนโยธิน เอฟ เอกรุ๊ปเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย พร้อมกับคว้าแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวท ไอ เอ็ม ซี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ไปครองนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสมิงดำชออาจารบุญนะครับ ฟอร์มสด สดจากขั้ว สดจากเต้า วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสมิงดำชออาจารบุญนะครับ เข็มขัดเปลี่ยนมือแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นมวยสูงยาว เข่าในอาชีพ เป็นจอมพลิกล็อก ยี่สิบหนึ่ง สามสิบหนึ่ง พลิกมาตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินหรืออ้อมน้อยครับ ทางด้านสมิงดำชอจรบุญนี้พลิกชนะมาตลอดนะครับ ผมทำเบื้องหลังนี่ น้องเขาบอกว่า อยู่ที่ความพยายามอยู่ที่ความอดทนครับ สู้เท่านั้นถ้าไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะน้องเขาบอก สู้จนได้เงินอัดฉีดมาเกือบทุกครั้งนะครับ ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับจำได้จะเป็นจอมพลิกล็อกก็ว่าได้ครับ คู่ที่สี่ในรายการวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกผมออกไปที่ทางด้าน สมิงดำชออาจารบุญ วันนี้น้องเขาจะเอาเข็มขัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ช่องเจ็ดสีกลับบ้านนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัย เว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬา เว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมาย ต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ